เจ็ด ลักษณะที่บ่งบอกว่าคุณจะเป็นที่รักของคนรอบตัว หนึ่ง คุณเป็นคนที่เชื่อใจได้ ทำในสิ่งที่พูด พูดในสิ่งที่ทำ สอง คุณมีจุดยืนของตนเอง ไม่ว่าจะต่อหน้าหรือลับหลัง สาม คุณสามารถยินดีกับผู้อื่นได้จากใจจริง สี่ คุณเป็นคนช่างสังเกต คุณสามารถจับประเด็นความต้องการที่แท้จริงของผู้อื่นได้ ห้า คุณเป็นคนที่ต่อรองได้ดี โดยไม่ทำให้คู่เจรจารู้สึกว่าเสียเปรียบ หก คุณชอบตั้งคำถาม เพื่อที่จะพยายามเข้าใจผู้อื่น เจ็ด คุณดูแลตัวเองทั้งกายและใจ เพราะเมื่อคุณมีความสุข คุณถึงจะสามารถแบ่งปันความสุขให้กับผู้อื่นได้